ทนได้ทนได้
ทนได้ผ่านได้นะ
ครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว
ใกล้จะออกปราจีนบุรี
<laughs> โอเคโอเค
เป็น เร้าใจ ไม่เคยสัมผัสชีวิตอย่างนี้มาก่อนเลย มันเป็นชีวิตอะไรที่ตื่นเต้นมากเลย ก็ น่ายินดีสำหรับพวกร่วมคณะมาด้วย ที่เราได้ร่วมเดินทาง ป่าฝ่าดงมาในครั้งนี้ เราก็อยากจะเชิญชวน เพื่อนๆที่ไม่ได้มา ถ้ามีโอกาสแล้วเราควรที่จะ มาร่วมสัมผัสการผจญภัยครั้งนี้
หางขบวนหายไปแล้วบอก
ซึ่งขณะนี้เนี่ยหางขบวนหายไปแล้ว สงสัยก็จะหลง เพราะว่าขบวนของผมนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญป่ามีแต่คนนำทาง
เสือไปแดก
แต่พวกนั้น คงข้ามไปแดก